สต็อกเมื่อวานนี้ออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมส่งให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าลูกค้าตาดีนะคะ ลูกค้าที่ไม่ทันบอกว่าเหลืออยู่นะคะแม่ค้าจะกักไว้ทำไมเดี๋ยววันนี้มาพามาปล่อยอีกนะคะ อันนี้ใครที่ไม่ทัน
ปล่อยอีกแล้ว ปล่อยอีกแล้ว
ก็เหลืออยู่มันเหลืออยู่ประมาณ3คู่4คู่มั้ง เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ลูกค้าอันนี้คือมันก็ยังไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ มันก็ยังสวยอยู่เลย ไหนอันนี้เนาะ
อุ้ยเดี๋ยวไม่ค่าใส่รถเข้ามั่งเด้อ
นี่แต่สีมันก็มีซีดบ้างนะคะ แต่เวลาตั้งแล้วมันเป็นแบบนี้มันใช่สีซีดหรอวะหรือว่ามันพ่นไม่ถึง
อืม มันไม่รู้ดิมันซีดมั่งพ่นไม่ถึงมั่ง
เนี่ย ข้างล่าง นะคะ แต่ว่านี่นะมันก็แบบ เนี่ยก็ตามเนี้ยตาม
อ่ะปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
เนี้ยมี
ไม่ต้องพูดเยอะราคานี้เจ็บคอ
นี่อันนี้เวฟเนาะอ่ะ
อืม
ชมพู1คู่นะคะ แล้วก็เขียวหุ้ย สวยอ่ะ หลักร้อย นี่นะ อุ้ยเธออันนี้ป้ายมันติด1,200เลยเด้อ
เอ้า
เนี่ย
ก็ใช่ดิมันก็1,200เท่านั้นราคา
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ อ๋อ
อ่ะโอเคตามนี้
อืม
เหลือมีเพิ่ม3คู่นะคะ ลูกค้าใครที่ไม่ทันนะคะ ลูกค้าแคปรูปแล้ววงทักหาแอดมินได้เลยนะอันนี้ให้ราคาเดิมนะคะตอนแรกคัดไว้แล้วเท่าไหร่พี่
800รวมส่ง
800 บาทส่งฟรีนะคะ800 บาทส่งฟรีนะลูกค้าใครที่เอานะคะเห็นคลิปนี้แคปรูปทักหาแอดมินด่วนเลยจ้า